อืม
เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงกลาง
เออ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 เกสรตัวผู้จะเป็นเล็ก
อืม
ๆเกี่ยวเข้าไป
เหงื่อตกค่ะ
มันจะตื่นเต้นไงเวลาผสมอะ
อืม ไม่แล้วยังไงอ่ะแล้วพอว่ามันพอพอมันออกดอกขึ้นมาใหม่มันจะออกในนี้เลยเหรอหรือว่ามันจะออกอะไรคะ
หมายถึง เนี่ยพอ พอถ้ามันติดใช่ป่ะ
จ้ะ
มันจะโรยไปแต่ดอกใช่ไหมแล้วมันจะเหลือฝักติดอยู่หน้าเขียวๆเห็นอันนู้นป่ะ
ค่ะ อ๋อ
นู่นโดๆนั่นน่ะเออก้านเขียวๆอ่ะ
นู่นน่ะเหรอ อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆสุกจนแดง
อ๋อก็คือก้านก็คือก้านอันนี้อ๋ออืม
ก้านนี้จะเป็นตัวเก็บเมล็ดไว้ ถ้ามันติดนะ
ค่ะ
ก็ทาไป
อืม
เอาอันนี้น้องก็ไม่มีใบแล้วสิ
ไม่มีแล้วใช่
ไม่มีดอกแล้วสิ อันนี้เราก็จะผสมดอกใหม่นะคะ อ๋อดอกเดียวกัน
ก็หนีบแต่ หนีบแต่ตัวผู้ตัวผู้ไปใส่ตัวเมียอันอันนี้
อืม
เรารู้ได้ไงใครผู้ใครเมียเนี่ย
ก็นี่ไงก็ฝอย
ก็ตัวผู้มันจะเป็นฝอยๆเกสรตัวผู้คือเกสรฝอยๆเกสรตัวเมียคือใหญ่ๆตรงกลาง
ๆอืม ใช่